สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการ LMI Station Special ซึ่งเป็นคลิปพิเศษที่จะพาคุณผู้ชมไปชมส่วนหนึ่งของการศึกษาทิศทางตลาดแรงงานไทยในอนาคต ของกองบริหารข้อมูลตลาดแรงงาน กรมการจัดหางาน ประจำปี 2565 ซึ่งศูนย์บริหารข้อมูลตลาดแรงงานภาคเหนือ ได้ดำเนินการศึกษาทิศทางตลาดแรงงานในภาคอุตสาหกรรมการเกษตรอัจฉริยะด้านพืช สำหรับ EP นี้เราจะพาคุณผู้ชมไปกันที่ออนใต้ฟาร์ม อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งที่นี่มีฟาร์มของเกษตรกรรุ่นใหม่ ที่เป็นวิสาหกิจชุมชนต้นแบบ และบูรณาการการทำงานร่วมกับชุมชนถึง 11 หมู่บ้าน เพื่อสร้างรายได้ให้แก่ชุมชน พัฒนาต่อยอดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร ภายใต้แนวคิดที่ว่า เราจะปลูกผักเพื่ออาหารที่ปลอดภัยอย่างยั่งยืน จนกลายมาเป็นฟาร์มเกษตรอินทรีย์ที่เป็นแหล่งเรียนรู้วิถีธรรมชาติของจังหวัดเชียงใหม่ครับ สำหรับ EP นี้เราอยู่กับพี่โย คุณพินโยวิสัย เจ้าของออนใต้ฟาร์ม เราจะมาฟังความคิดเห็นของพี่โย เกี่ยวกับเรื่องทิศทางตลาดแรงงานไทยในอนาคต ในภาคอุตสาหกรรมการเกษตรอัจฉริยะด้านพืชกันครับ ก่อนที่เราจะไปรับฟังความคิดเห็นของพี่โย เราไปฟังความเป็นมาของออนใต้ฟาร์มจากพี่โยกันก่อนครับ
ความเป็นมาเป็นไปของออนใต้ฟาร์มนะครับ เริ่มตั้งแต่ปี 2556 ที่เรา คิดโมเดลธุรกิจเล็กๆ ที่จะกลับมาทำงานในชุมชนออนใต้นะครับ ก็เริ่มจากเราวางแผนไว้ว่าอยากจะปลูกผักเพื่อเป็นแหล่งอาหารที่ปลอดภัยให้กับชุมชน และก็ให้กับนักท่องเที่ยวที่อยู่ในเชียงใหม่นะครับ ตอนนั้นเนี่ยเรามองเห็นปัญหาในเรื่อง การเจ็บป่วยที่มาจากการทานอาหารที่ไม่ถูกสุขลักษณะ แล้วก็พวก สารพิษตกค้างใน เคมีเกษตรต่างๆ ก็เลย มีแนวคิดที่จะทำสวนออร์แกนิกเล็กๆขึ้นมานะครับที่ออนใต้ฟาร์ม หลังจากนั้นเราก็ต่อยอดในเรื่องของการทำท่องเที่ยวเชิงเกษตรด้วย ที่นี่ก็เป็นกิจกรรมเป็นแหล่งเรียนรู้วิถีธรรมชาตินะครับ ซึ่งนักท่องเที่ยวนักเรียน หรือว่าผู้ที่สนใจก็สามารถมาทำกิจกรรมที่ออนใต้ฟาร์มได้ นอกจากนี้แล้วโมเดลธุรกิจของเราตอนนี้เราก็จะ ทำอาหาร บริการนักท่องเที่ยวด้วย ซึ่งชุมชนออนใต้เองเนี่ยก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ ค่อนข้างมีชื่อเสียงแห่งหนึ่งนะครับของเชียงใหม่ เราก็เลยเปิดห้องครัวเล็กๆครับเป็นครัวออนใต้ฟาร์มขึ้นมา เป็น shop เป็นคาเฟ่เป็นร้านอาหารเล็กๆ ในสวนของเราเอง นะครับคอนเซปต์ของร้านอาหารที่นี่ก็เป็นเรื่องของ Farm to Table นะครับ ก็เป็นการนำ วัตถุดิบพืชผัก แล้วก็ ผลผลิตที่ได้ของออนใต้ฟาร์ม แล้วก็ในชุมชนมาสร้างเป็นอาหาร signature ที่นี่ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นอาหารเหนือครับ อาหารพื้นบ้านรสชาติ original เลยก็ว่าได้ที่ออนใต้ฟาร์ม ปกตินี่ที่นี่ขายดีสุดต้องยกให้แกงตุนไส้ป่า นะครับต้นตูนนะครับเป็นอาหารเหนือบ้านๆแต่รสชาติจัดจ้านนักท่องเที่ยวชอบ แล้วก็ ร้านอาหารเหนือทั่วไปในเมืองเนี่ยไม่ค่อยหากินไม่ค่อยได้ แกงขนุนตำขนุน
สำหรับออนใต้ฟาร์มนั้นได้รับรางวัลมาตรฐานอะไรบ้างครับ
ตอนนี้เราก็ได้มาตรฐาน HSA หรือมาตรฐานชา plus ของทางทททที่ร่วมกับสาธารณสุขที่จะยกระดับ แหล่งท่องเที่ยว วิถีใหม่นะครับเราก็ได้มาตรฐานแล้วก็มก S นี่เป็นมาตรฐานล่าสุดเป็นมาตรฐานของงานบริการ ชุมชนออนใต้เราก็ เป็นชุมชนที่ได้มาตรฐาน CIV นะครับหรือหมู่บ้านอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ที่ขับเคลื่อนโดยกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ทำให้ชุมชนแห่งนี้นะครับรวมถึงออนใต้ฟาร์มเองเนี่ยก็เป็นที่รู้จักขึ้นมาครับ
ในมุมมองของเกษตรกรผู้ผลิตผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร และวิสาหกิจชุมชนต้นแบบ มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับทิศทางตลาดแรงงานไทยในอนาคตในภาคอุตสาหกรรมการเกษตรอัจฉริยะด้านพืชครับ
จริงๆแล้วมุมมองนะครับก็ เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมาชดเชย การทำงานของเกษตรกรรุ่นใหม่ได้ค่อนข้างเยอะพอสมควร แต่ทีนี้ก็อยู่ที่ว่า เกษตรกรแต่ละท่านจะเลือกเทคโนโลยีมาใช้มากน้อยแค่ไหนบางทีเราไม่จำเป็นต้องอัตโนมัติทั้งหมดก็ได้ เลือกให้เหมาะกับ บริบทของแต่ละฟาร์มเอง ทุกวันนี้ปัญหาด้านแรงงานภาคเกษตรเนี่ยค่อนข้างจะน่ากลัวครับ เพราะว่าแรงงานในพื้นถิ่นเองเนี่ยที่มีทักษะด้านการเกษตรค่อนข้างน้อย เพราะว่า จะย้ายไปทำงานในเมืองกันหมดทำงานก่อสร้างหรือว่าไปทำงาน ต่างจังหวัด ในชุมชนเองทุกวันนี้อย่างที่ในออนใต้เนี่ยก็จะได้แรงงานจาก ต่างชาติที่เข้ามาชดเชย ซึ่งเป็นแรงงานที่ไม่มีทักษะ ต้องมาสอนกันใหม่หมด การนำเทคโนโลยีมาใช้ก็จะช่วยลดปัญหาการขาดแรงงานในภาคเกษตรด้วย ก็คิดว่าต่อไปเนี่ยอาจจะต้องมีอาชีพหนึ่งว่าที่ปรึกษาทางด้านการลงทุนทางด้านเกษตร เหมือนเป็น consult เหมือนเป็น ทีมช่างเทคนิคที่เป็นอาชีพเฉพาะทางอาชีพหนึ่ง ซึ่งผมคิดว่าอีกหน่อยน่าจะมีความสำคัญกับประเทศไทยพอสมควรเลยนะครับ
อยากให้ฝากข้อคิดหรือแนวคิดให้กับเกษตรกรรุ่นใหม่ ที่กำลังจะเริ่มทำการเกษตรในยุคนี้ครับ
คิดว่างานเกษตรเนี่ยเป็นงานที่ต้องใช้ความอดทนความพยายามพอสมควร และก็บวกกับมา เรียกว่าองค์ความรู้นะครับต้องขวนขวายหาองค์ความรู้ ซึ่งมันไม่จำกัดไม่หยุดนิ่ง ต้องคิดว่าใครที่จะมาเวนี้จะมาวิถีเกษตรนะครับ ผมก็คิดว่าจะต้องเรียนรู้ในเรื่องของเทคโนโลยีการจัดการการวางแผนที่ค่อนข้างชัดวันนี้ แหล่งเรียนรู้มีเยอะครับ ก็เข้าไปค้นหาองค์ความรู้จากโซเชียลมีเดียจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ คิดว่าเป็นประโยชน์มากเลยนะครับ ถ้าใครอยากจะมาทำเกษตรก็หาองค์ความรู้เยอะๆครับ แล้วก็วางแผนตัวเองให้ชัดครับ
และทั้งหมดนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของการศึกษาทิศทางตลาดแรงงานไทยในอนาคต ในภาคอุตสาหกรรมการเกษตรอัจฉริยะด้านพืช ของศูนย์บริหารข้อมูลตลาดแรงงานภาคเหนือเท่านั้น สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณออนใต้ฟาร์ม และพี่โย คุณพินโยวิสัยเป็นอย่างสูง ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ และร่วมแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องทิศทางตลาดแรงงานไทยในอนาคต ในภาคอุตสาหกรรมการเกษตรอัจฉริยะด้านพืชครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการ LMI Station หรือรับชมคลิปวิดีโอย้อนหลังได้ที่ Facebook Fanpage YouTube Channel และเว็บไซต์ของศูนย์บริหารข้อมูลตลาดแรงงานภาคเหนือได้ สำหรับคลิปนี้ ผมนายธนกรกาวารี ผู้ดำเนินรายการและรายการ LMI Station ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ